นางสาวณัฐกฤตาพ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขตสอง อำเภอสันกำแพง ได้รับการประสานจากองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง ในกรณีที่เกิดปัญหาขาดแคลนที่ทิ้งขยะ ทำให้มีขยะตกค้าง และอาจส่งผลกระทบต่อไปในวันหน้า จึงได้ประสานผ่านมายังสจ.ปูน เพื่อขอความอนุเคราะห์ในการแก้ไขปัญหา นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้อนุมัติเครื่องจักร และเจ้าหน้าที่สนับสนุนการทำงาน เข้าทำการขุดบ่อกำจัดขยะ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน ซึ่งตลอดการทำงานครั้งนี้ นางสาวณัฐกฤตาพ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขตสอง อำเภอสันกำแพง ได้ลงพื้นที่ติดตามสนับสนุนการทำงานด้วย
ผม นายสำราญสมณะรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง ขอขอบคุณท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรที่ได้อนุเคราะห์รถแมคโคร มาเพื่อแก้ไขปัญหาขยะ ล้นของตำบลร้องวัวแดง เป็นอย่างยิ่งและก็ขอขอบคุณทางท่านสจปูน ที่เป็นท่านได้ประสานรถแมคโครมาช่วยดำเนินการในวันนี้ครับขอขอบคุณ พี่น้องชาวตำบลร้องวัวแดงก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมนายโอฬารอินทนนท์ผู้ใหญ่บ้าน หมู่สี่ตำบลร้องวัวแดงอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลร่องวัวแดงพร้อมทั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรผ่านทางสจปูนณัฐิกาพ่วงตรงที่ได้นำเครื่องจักรมาแก้ปัญหาให้กับบ้านหมู่สี่ตำบลร่องวัวแดง ในโอกาสนี้ก็ถือโอกาสขอบคุณ ไปยังท่านสจปูนที่เป็นสื่อกลางผ่านไป ขอเครื่องจักรทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และขอบคุณผ่านไปทางท่านนายก พิชัยเลิศพงศ์อดิศรมาในที่นี้ด้วยครับครับผม
เมื่อได้รับเรื่องร้องเรียนจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดงนะคะ เกี่ยวกับปัญหา ในการขาดแคลนที่ทิ้งขยะและกำจัดขยะของ พี่น้องประชาชนในตำบลร้องวัวแดงนะคะ ตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นำโดยท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ส่งเครื่องจักรของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่มาดำเนินการขุดบ่อขยะ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ดิฉันนางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรงนะคะ หรือสจปูนต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในตำบลร้องวัวแดงนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนและความต้องการของพี่น้องประชาชน และได้ส่งเครื่องจักรมาดำเนินการแก้ไขปัญหาให้ในครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ